ดูฟ้าฝนกันบ้างวันนี้คนกรุงเทพต้องพกร่มกันหน่อยหรือบางคนบอกว่าวันหยุดฉันนอนอยู่บ้านเพราะฝนตกหลายพื้นที่เลยนะคะคุณผู้ชมแต่มีพื้นที่หนึ่งที่จังหวัดระยองค่ะฝนกระหน่ำแถมยังมีลูกเห็บถล่มอีก นี่ค่ะ
โอ้โฮ
ต้นโพล้มทับโรงเรียนอีกเดี๋ยวพาไปดูภาพบรรยากาศหน่อยนะคะ คุณผู้ชมได้ยินเสียงลมใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเห็นฟ้าเห็นฝนใช่ไหมบวกกับลูกเห็บถล่มต่อเนื่องลมกระโชกแรงจริงๆค่ะ3 ชั่วโมงกว่านะคะเป็นภาพเหตุการณ์เย็นวานนี้ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็ต้นไม้หักโค่นหลายจุดทั่วเมืองระยองค่ะโดยเฉพาะที่โรงเรียนเทศบาลวัดโขดทิมธารามต้นโพอายุกว่า100 ปีล้มทับกำแพงแล้วก็ศาลานั่งเล่นครูพี่เลี้ยงในโรงเรียนอย่างครูเทวันอายุ52 ปีบอกว่าช่วงบ่ายมีฝนตกหนักมากค่ะแล้วก็ลมแรงจนได้ยินเสียงต้นไม้หักก่อนจะเห็นต้นโพใหญ่ล้มลงมาทับกำแพงแล้วก็ศาลานั่งเล่นเคราะห์ดีที่ไม่มีเด็กนักเรียนอยู่ตรงนั้นไม่อย่างนั้นคงเกิดเหตุร้าย ขยับมาดูในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหน่อยนะคะพบว่าเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทระดับน้ำอยู่ในอัตรา 2,300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ครับ
บ้านเรือนริมสองฝั่งแม่น้ำเดือดร้อนเสียหาย
ฮะ
ดูมุมสูงคุณผู้ชมน้ำท่วมสูงนะคะ
ครับ
และล่าสุดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับผลกระทบน้ำท่วมเพิ่มอีก1อำเภอรวมแล้วเป็น12อำเภอจาก16อำเภอค่ะเดือดร้อนเกือบ 50,000 ครัวเรือนผู้สื่อข่าวไปยังชุมชนท่าดินแดงหมู่3ตำบลน้ำเต้าอำเภอบางบานพบว่าบ้านเรือนประชาชนที่ปลูกติดกับแม่น้ำน้อยยังคงถูกน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบางบ้าน น้ำบางบ้านเนี่ยเห็นบอกว่าท่วม2ถึงชั้น2เลยนะคะ แล้วก็ตัวบ้านเขาไม่ได้ยกสูงอะค่ะต้องทำนั่งร้านหนุนข้าวของกันขึ้นสู่ที่สูงในระดับน้ำที่ยังท่วมไม่ถึงแต่บางจุดเนี่ยเห็นบอกว่าหนักเลยนะคะ 2-3 เมตร ส่วนช่วงเย็นวันนี้ค่ะคุณซาบินาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมลงพื้นที่ไปที่อยุธยานะคะติดตามสถานการณ์น้ำไปที่โบราณสถานวัดชัยวัฒนารามเป็นโบราณสถานป้อมเพชรแล้วก็ไปตรวจแนวป้องกันน้ำท่วมด้านทิศตะวันตกของเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาจากนั้นก็ไปติดตามสถานการณ์น้ำที่มัสยิดดารุสซุนนะนะคะ นี่ก็เป็นสถานการณ์การตรวจเยี่ยมสถานการณ์น้ำของท่านรัฐมนตรีดูระดับน้ำคุณผู้ชม เอาเป็นว่าณเวลานี้นะคะก็ให้ติดตามการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาคุณผู้ชมเพราะมีการเตือนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งเนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนและภาคตะวันออกประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยพี่น้องประชาชนช่วงนี้ก็ให้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักด้วยนะคะ ส่วนทางภาคเหนือตอนบนค่ะมีฝนน้อยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะหรือภาคอีสานเนี่ยก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นกว่าเมื่อวานนี้ส่วนกรุงเทพปริมณฑลมีฝน70%ของพื้นที่ค่ะ